มันเป็นความแตกต่าง
ในขณะเดียวกัน
และคู่ขัดแย้งเนี่ยสภาพเหตุการณ์เนี่ยมันได้แปร
การต่อสู้ทางอุดมการณ์
มันไม่ได้เป็นการต่อสู้กันแล้ว
และความคิดที่เขม็งเกรียง
และการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
จนนำไปสู่การใช้ความรุนแรง
เมื่อเวลาเจอกันเราก็คุยกัน
ตามมาด้วยการยุติลงของความรุนแรง
มันไม่ใช่ว่า ต่อสู้กันแล้วจะต้องฆ่ากัน
ด้วยพระบารมีปกเกล้าเจ้ากระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หรือว่าจะต้อง เกิดการวิวาทกัน
การแสวงหาสามัคคีธรรม
เพียงแต่ว่าไอ้การจัดบริหารความแตกต่างกันเนี่ย
ความตระหนักในผลกรรม
ความจริงเนี่ย
การขออภัย
มันเป็นภาระของรัฐบาลชุดนี้
การให้อภัย การสมานฉันท์
ตั้งแต่ต้น แต่ว่ามันน่าเสียดายว่าจุดเริ่มต้นมันผิด
หรือรักสามัคคี จึงทำให้บ้านเมืองเป็นป่า
เราก็พยายามเสนอว่าอย่าเอาคู่ขัดแย้งเข้าไปอยู่ในขั้วอำนาจ
ลีลาวิกฤตในครั้งนั้นมาได้ นับเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าของสังคมไทยบทหนึ่ง
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย ก็จะลืมตัวตนไม่ได้
ที่ชนรุ่นหลังควรเรียนรู้และจดจำจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ผู้ที่เคยร่วมเหตุการณ์เมื่อ 23 ปีที่แล้ว
พอลืมตัวตนไม่ได้มันก็ การดำเนินการอะไรมันก็ยิ่งไปเพิ่ม สิ่งที่ ยิ่งสร้าง
หลายท่านได้มาประชุมรวมกันณที่นี้
ความ ขัดแย้ง แต่เป็นการขัดแย้งในเชิงหลักการมากยิ่งขึ้น
ในฐานะผู้ร่วมอุดมการณ์
สชในมุมมองการเมืองเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นบ้างไหม
ก็ทำให้คนไทยได้รับรู้
ขอบคุณครับขอเชิญได้ครับ
อย่างเสมอภาค จากที่เดิมมีความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน
ขอเชิญ คณะผู้แทนของท่านนายกรัฐมนตรี
คือ เวลาที่มันพูดได้ง่ายว่า
ของท่าน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรี
ในแต่ละภาคส่วนของสังคมไทยที่ให้โอกาส
ว่าการกระทรวงกลาโหม
คสช.
ของท่าน
ตามรถแมพเนี่ย
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็มีเวลาที่จะดู
ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เห็น คือเรื่องราวต่างๆเนี่ย
ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ถ้าผมเป็นคนพูด
พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์
พระสุเทพเป็นคนพูด หรือจะเป็นตัวแทนพรรคการเมืองเป็นคนพูด
กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ก็จะกลายเป็นความเห็นของนักการเมือง
กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
ของนักเคลื่อนไหว แต่ว่าเหตุการณ์หนึ่งปีนี้
คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยและเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีก็คือว่า แต่ละฝ่ายที่มีความคิดเห็นทางการเมืองไม่ต้องพูดเอง แต่ว่า แต่ละฝ่ายก็มองเห็นเอง อย่างเหมือนกัน
ร่วมพิธีทอดผ้าบังสุกุลสามัคคีขอเรียนเชิญครับ
ถ้าพูดว่าเป็นอย่างไรเนี่ย นะครับก็บอกว่า มีความอคติหรือเปล่า
Ambassador.
เพราะฉะนั้นสังคมไทยก็ต้องทุกอย่างก็ประจักษ์ด้วยสายตาและสัมผัสด้วยตัวตน ผมว่าเนี่ย รัฐธรรมนูญในความจริงก็คือจุดวิกฤตของประเทศทุกครั้งคราวไป เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญที่กำลังเขียนอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
การทอดผ้า
ในโลกความเป็นจริงนี่ใช้แล้วก็เกิดเรื่องเลย
บังสุกุล มหาสามัคคี พร้อมกันในครั้งนี้นะครับ ขอให้
ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ท่าน
คือเวลาเขาดูรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เขาไปดูที่หัวใจ
ผู้ใหญ่ อยู่ประจำ
ว่าอำนาจเป็นของประชาชนหรือเปล่า
อยู่ณ ผ้าไตรจีวรนะครับ
ถ้าไม่ใช่นะครับมันกับการติดเม็ดกระดุมเม็ดแรกผิดอ่ะหลังจากนั้นก็จะลามผิดไปหมด
ซึ่งเป็นผ้า บังสุกุล และบัดนี้เป็นเวลา